เป็นที่นิยมอย่างมากเลย เพราะว่าวิธีการทำนะคะทำง่ายแล้วก็ปลอดภัย ไม่ใช้รหัสผ่าน ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนนะคะ เพราะว่าวิธีนี้อุ้มทดสอบมาแล้วทำไปแล้วเนี่ย Account ปลอดภัยแน่นอนค่ะ เนื่องจากถูกกฎ Facebook 100% แถมทำบ่อยก็ได้ค่ะ เรื่องตรงนี้นะคะ ไม่มีปัญหาเลย Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีปั๊มไลค์รูป Facebook ค่ะ ตอนนี้กระแส Facebook ก็คือมาแรงมากๆเลยนะคะ การเพิ่มไลค์รูปภาพเนี่ยรอไม่นานด้วยค่ะ 1 นาทียอดไลค์ขึ้นอย่างแน่นอน เอาละค่ะ ส่วนคนไหนถ้าสนใจนะคะ เราไปติดตามกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เปิดโปรแกรม LINE ขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะ ไปตรงเพิ่มเพื่อนเนาะ แล้วก็พิมพ์ @ pump follow นะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาเริ่มคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ และนี่ก็คือราคาโปรไลค์ Facebook นะคะ บัญชีคนต่างชาติค่ะ เริ่มต้นนะคะที่ 100 ไลค์นะคะ เพียง 59 บาทเท่านั้นนะคะ ไปจนถึง 50,000 ไลค์กันเลย ส่วนวันนี้นะคะ อุ้มจะซื้อที่ 1,000 ไลค์ค่ะ ได้แถมฟรีอีก 100 ไลค์ด้วยนะ พอเราเลือกราคาหรือแพ็กเกจเรียบร้อยนะคะ แอดมินจะส่งรูปภาพนี้มาให้นะคะ ซึ่งเป็นรูปภาพ QR code ค่ะ เอาไว้สำหรับสแกนจ่ายเงินนะ นำภาพนี้ไปสแกนจ่ายในแอปธนาคารได้ทุกธนาคารเลยค่ะ โอนเงินแล้วนะคะ ก็แจ้งสลิปกับแอดมินได้เลย เพื่อที่แอดมินนะคะ จะเริ่มงานให้เราทันทีเลยค่ะ ค่ะ เริ่มจากนะคะ เข้าโปรแกรม Facebook ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ไปเลือกรูปภาพมา1รูปภาพนะคะ แล้วก็กดคำว่าแชร์ด้านล่างค่ะ จากนั้นนะคะ เลื่อนไปหน้าขวาสุดนะคะคำว่า more ค่ะ แล้วก็คลิกคำว่า copy link ค่ะ นำลิงก์ที่ได้นะคะ มาส่งให้กับแอดมินผ่านทางแชทไลน์แบบนี้ได้เลยค่ะ ยอดเริ่มนะคะ 111 ไลค์ค่ะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดขยับไปที่ 1,000 ไลค์แล้วค่ะเพื่อนๆ ยอดขึ้นแบบไวมากๆนะคะ แล้วก็ขึ้นแบบเนียนๆเลยค่ะ เวลามีคนมาไลค์รูปภาพเรานะคะ ก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยค่ะ เราก็สามารถดูได้นะว่าใครบ้างที่มาไลค์รูปภาพเรา จนถึงตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ของเราก็ขึ้นครบแล้วค่ะ พอยอดไลค์รูปภาพเราขึ้นครบนะคะ แอดมินก็จะส่งงานให้เราดูแบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งค่ะว่ายอดเนี่ยขึ้นครบแล้ว ขั้นตอนนี้นะคะ เป็นบริการที่ใส่ใจจากทางร้านมากเลยค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนปั๊มไลค์รูป Facebook เป็นยังไงบ้างคะจากในคลิปจะเห็นว่าจำนวนไลค์รูปภาพ Facebook ทยอยขึ้นจริงๆ ไม่จกตานะคะ สรุปแล้ว ร้านนี้ทำได้จริงไม่ขายฝันแน่นอนค่ะ ซึ่งถ้าคนไหนที่เคยไปใช้บริการร้านอื่นแล้วก็ผิดหวังนะคะ ยอดไลค์ไม่ขึ้น ขึ้นช้านะคะ โดนขายฝัน ขอแนะนำร้านนี้เลยเขาชื่อว่าร้าน Follow ไทยนะคะ สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @ pump follow รายละเอียดตามด้านล่างเลยค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าของจริงแน่นอนนะคะ เปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ แถมยังใช้ระบบอย่างพรีเมียมนะคะ ในการเพิ่มไลค์ให้กับเพื่อนๆค่ะ ในส่วนของวันนี้อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ในวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย